นิยายรักเรื่องหัวใจดวงนี้เพื่อเธอโดย Anutta ตอนที่ 25 ข่าวใหญ่ของเช้านี้ ณัฐกันต์ถูกนพพลเรียกพบเกี่ยวกับปลายทางที่ประเทศเดนมาร์กมีการตรวจพบยาเสพติดแต่ยังไม่รู้แน่ชัด ทุกฝ่ายต้องเข้าประชุมเพราะมันเกี่ยวกับบริษัทของเขาโดยตรง แม้จะเป็นรายงานข่าวแต่ก็วางใจไม่ได้ เพราะนี่คือภาพลักษณ์ของบริษัทที่ยิ่งใหญ่ของนพพลที่สร้างมาหลายสิบปีจะมาล่มเพราะของที่ถูกส่งไปมียาเสพติด มันต้องไม่ใช่เหตุบังเอิญ ความวุ่นวายมาเยือนขณะที่วัฒนาเริ่มไหวตัวเพราะยาเสพติดที่เขาซิกแซกส่งออกในหลายๆประเทศมาถูกจับได้ที่เดนมาร์ก แถมโบที่เขายอมเอายาเสพติดมาล่อแล้วให้เป็นสายในบ้านของนนทพัฒน์ยังมาหายตัวไปอีก ไม่ได้มาจ่ายตลาดในวันนี้เป็นวันที่2แล้ว เองเจล่าเองก็ถูกกักตัวอยู่ในบ้านไม่ได้ข่าวคราวมาเกือบสัปดาห์แล้ว ไอ้ฝรั่งแก่มันดันรู้ทันเขาทั้งที่เขาต้องการจะฟอกเงิน มันก็ไม่ยอมให้เขาเป็นหุ้นส่วนด้วยเสียอีก มันอ้างว่าแองเจล่าไม่ยอมเพราะอยากให้เป็นธุรกิจของครอบครัวมากกว่า มันรีบเก็บข้าวของเพราะหายนะกำลังจะมาเยือน ดีที่มันสะสมเงินเอาไว้มาก มากพอจะมีจับจ่ายใช้สอยไปอีก10หรือ20ปี มันจะไม่ยอมเข้าคุก เป้าหมายเดียวที่มันต้องการก็คือสาวน้อยแองเจล่า มันต้องการเธอ เธอเป็นสิ่งเดียวที่เขาอยากได้มา ขณะที่มันกบดานอยู่เงียบๆ รอก่อนเถอะรอก่อน มันจะต้องได้เธอมาครอบครอง มันจะไม่ยอมเสียเธอไป ในเมื่อมันปักใจที่จะรักเธอแล้ว มันจะทำทุกวิถีทางให้ได้เธอมา แสงเทียนหอมที่ถูกจุดขึ้นในห้องพักภายในบ้านพักหลังใหญ่ของรีสอร์ท พงษ์พัฒน์และโรจน์เดินตรวจตรารอบบ้านขณะที่แองเจล่าหลับไหลอยู่บนเตียงนุ่ม นนทพัฒน์สวมเสื้อยืดตัวใหญ่ให้แองเจล่าก่อนที่เขาจะสวมเสื้อยืดของเขากับกางเกงสีเข้ม หลังจากนั้นเขาจึงหันไปมองเธอ และคิดไปว่าเขาคงคิดถึงเธอมากไปหน่อยจนทำให้เธอหมดแรงกับบทรักที่ยาวนานเกือบ3ชั่วโมง ตอนนี้เกือบ2ทุ่มแล้ว ทุกคนรอแค่เขา เขาออกไปดูข้าวของที่ต้องใช้ตอนเช้าขณะที่บุญช่วยรับปากกับเขาว่าทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยดี เขาก็ได้ทีปลีกตัวเข้าไปหากอฟที่ห้องพักในบ้านหลังเดียวกันกับเขา ก๊อฟยิ้มนิดๆที่เห็นรอยแดงเล็กๆที่คอของเขา คงเป็นเพราะแองเจล่าอดทนกับความกำซาบซ่านไม่ไหวจนต้องฝังจูบลงที่ต้นคอของเขาแทน เขาจึงจ้องหน้าก๊อฟอย่างคาดโทษ เจ้าตัวรู้ทันรีบทำท่าสะดุ้งแล้วเริ่มเข้าประชุม เรื่องก็ไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เป็นเรื่องของนายวัฒนา ตำรวจให้ข้อมูลคร่าวๆมาครับ เขาหยิบแฟ้มขึ้นมาอ่านประวัติของนายวัฒนาเกิดที่ไหนปีอะไรทำอะไรมาก่อน พ่อค้ายาเล็กๆจนก้าวขึ้นมาใหญ่โตได้เพราะฆ่าหัวหน้าของมันได้จนเป็นหัวหน้าแก๊งเสียเอง ฟอกเงินกับบรรดาผับบาร์ทุกอย่างที่ผิดกฎหมาย ชายคนที่มีฐานะ ทำตัวกลมกลืนกับบรรดาไฮโซค้ากามประเวณีแต่เลิกไปเพราะถูกจับได้ง่ายกว่าการค้ายาเสพติด ที่สำคัญตอนนี้ตำรวจกำลังสืบร่วมกับ CIA FBI ในหลายๆประเทศ เขาถอนหายใจรู้ข่าวเรื่องของที่ส่งไปเดนมาร์กถูกจับได้ และเป็นบริษัทของนพพลอีกด้วย เพียงแต่ปิดข่าวเอาไว้เพราะหมุนเงินได้ทัน และตกลงที่จะช่วยจับคนร้ายโดยที่เขาช่วยการันตีเพราะรู้จักกับตำรวจใหญ่ในเดนมาร์ก เพราะดันเป็นเพื่อนของพ่อของเขาอีกที นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ณัฐกานต์บอกสถานที่บ้านพักของนายวัฒนาตามที่เคยเอาของขวัญไปขอบคุณ แต่ที่นั่นร้างไปแล้ว มันรู้ได้รวดเร็วมาก ทุกอย่างอันตราย เขาจะนิ่งนอนใจไม่ได้เมื่อช่วงสายที่เขาให้คนไปรับแองเจล่า เขาก็ต้องพาเธอออกไปทางหลังบ้านไม่ให้ใครจับความเคลื่อนไหวได้ เขาวางแฟ้มลงที่เตียงของก๊อฟมีสีหน้าเคร่งเครียด แล้วเด็กรับใช้ล่ะ เขาถามถึงโบ พงษ์พัฒน์ตอบสั้นๆ สืบสวนอยู่ครับ ตอนนี้ขาดยาคงยังพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่เท่าที่ถามก็ไม่รู้อะไรมาก ตัวหล่อนเองก็ถูกบังคับครับ เขาถอนหายใจพยักหน้า เพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อ ส่งตำรวจไปดูที่โรงแรมของพ่อของฉันด้วย พ่อตาของฉันด้วย ขอแบบนอกเครื่องแบบนะ ส่วนเรื่องแองเจล่าเราคงดูแลกันได้ เด็กโบนั่นก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้ เพราะหล่อนก็คงไม่ได้คิดร้ายอะไร พงษ์พัฒน์พยักหน้าอย่างแข็งขันเพราะเขาเองที่รู้ทัน เพราะโบมักจะหลบตาเขาอย่างมีพิรุธ เขาจึงตามไปที่ตลาด นนภัทรมีสีหน้าเป็นห่วงและเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นห่วงทุกเรื่องที่เขาหามาได้ ทุกอย่างเป็นของเขาน้ำพักน้ำแรง แต่ทุกอย่างหาใหม่ได้ยกเว้น เขาแทบไม่อยากจะคิดว่ามันจะต้องการแองเจล่าด้วย ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ